เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกันอะเอ๊ะ เฮ้ย สุขสันต์วันฮาโลวีนนะเว้ย เราอะเป็นวีหน้าใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะ
ติดตามด้วยนะ
โอ้ลืมไปเลย เชื่อว่า อย่าลืม มาเล่นกิจกรรมเดือนฮาโลวีนนี้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะ Model ร่างหญิง ร่างชาย พี่สาวสุดเท่ หรือน้องสาวคนสวย
เรา
เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยไปเดี๋ยวก่อน
ยินดีที่คุยกับทุกคน
เราอะไม่ได้มาขายสวยเว้ย ไม่รู้ดิ ชอบดีมากกว่าโอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเว้ยเกิดอะไรขึ้นอะทำไม
เอ้ย
เอ๊ะ อะไรอะเออเหรอ ฮะ เห็นอย่างนี้อะฮุกสันสู้นะเว้ย คาร์ดคาร์ดคาร์ด1 2 3 4นี่คือตารางกิจกรรมและกิจกรรมที่ทำ
เอาล่ะ เข้าเรื่องได้แล้ว
ใครสนใจอ่ะ ก็กดหยุดเพื่อดูรายละเอียดได้เลยนะ Happy Halloween ต่อมาสำหรับ top 5 ที่มีคะแนนสะสมเยอะที่สุด รางวัลที่ได้แล้วก็เตรียมไว้ดังนี้เลยครับ และบัตรสำหรับคนที่ได้มากกว่า1000แต้ม และยศใน Discord ส่วนวิธีสะสมแต้มมาเหรอ ก็กดหยุดเองสิ เหมือนกับที่กดหยุดอันที่แล้วไง เองก็ไปเลยนะ บ๊ายบาย